สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง IT around U นะครับ วันนี้อาจารย์มีเทคนิคดีๆนะครับ อยากจะมาแนะนำทุกท่านที่เป็นยูทูบเบอร์นะครับ แล้วประสบปัญหาว่าเมื่อเราเอาวิดีโอนะครับที่เราทำแล้วเนี่ยไปเผยแพร่ใน channel ของเราเองแล้วเนี่ยปรากฏว่าวิดีโอของเราที่ไปถ่ายมานะครับ ไปติดหน้าของคนอื่นมา เราจะทำไงดีครับ เมื่อพรบ PDPA ก็มีการประกาศใช้แล้วนะครับ เราต้องคำนึงถึงสิทธิ์ของคนอื่นด้วยนะครับ ในวิดีโอที่เราถ่ายติดคนอื่นมา แล้วเราจะแก้ไขอย่างไรนะครับ วิดีโอนี้มีคำตอบครับนะครับอาจารย์จะแนะนำเทคนิคว่าเราจะสามารถที่ทำการเบลอหน้าของคนที่ติดอยู่ในวิดีโอของเราได้ด้วยวิธีการง่ายๆ อย่างไรนะครับ ก่อนที่เราจะรับชมนะ ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์องค์ความรู้ดีๆนี้ให้กับท่านอื่นด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องบอกว่าอาจารย์จะแนะนำวิธีการทำงานบนตัว PC นะครับนะ ให้เราทำการล็อกอินตัว Account ของเราให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราทำการล็อกอินนะครับ Gmail เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราเรียกเว็บไซต์นะครับ studio.youtube.com นะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่คนที่เป็นยูทูบเบอร์เนี่ยคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ จากนั้นนะให้เรา enter เข้าไป โปรแกรมก็จะเข้ามายังหน้าจอของตัวสตูดิโอของเราใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิดีโอนะครับที่มีปัญหาสมมุตินะครับว่าวิดีโอก่อนที่เราจะเบลอภาพเนี่ยนะครับสมมติว่าเป็นวิดีโอคลิปนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะครับว่าติดปัญหาอะไร สมมติว่าเราไปเที่ยวนะครับ แล้วสมมติว่าเรามีภาพของคนที่อยู่ในเฟรมของเรานะครับ เป็นคนจริงๆนะฮะจะขออนุญาตที่จะใช้มือถือนี้แทนคนจริงๆ เราต้องการที่จะทำการเบลอหน้าของคนคนนี้ออกไปนะครับ เราจะทำอย่างไรดีนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะตรงนี้ก็จะเป็นวิดีโอตัวอย่างนะครับ เหมือนกับคลิปวิดีโอที่เราเผยแพร่ไปแล้วนะครับ แต่เผอิญว่าไปติดหน้าคนอื่นมานะครับ เราจะมาแก้ไขวิดีโอ ซึ่งการแก้ไขวิดีโอนั้นเนี่ยมันก็มีความยุ่งยากพอสมควรเนาะ เราต้องมาทำการเบลอในแต่ละจุดเองนะครับ เราจะใช้เทคนิคของYouTube เนี่ยเครื่องมือหนึ่งที่ใช้ในการเบลอหน้านะครับ จะทำให้ทำการเบลอหน้าอัตโนมัติ โดยการใช้หลักการของ AI นะครับ ตรวจจับใบหน้า เราก็จะทำการเบลอหน้าได้อย่างไรนะ เรามาดูผลลัพธ์ของวิดีโอที่ทำการเบลอหน้าด้วยเทคนิคนี้เรียบร้อยแล้วนะครับวิดีโอหลังทำการเบลอหน้านะครับนะ เป็นวิดีโอตัวเดียวกันนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะลองเปิดให้ดูนะครับ สมมติว่าเราไปเที่ยวนะครับ แล้วสมมติว่าเรามีภาพของคนที่อยู่ในเฟรมของเรานะครับ เป็นคนจริงๆนะฮะแต่ขออนุญาตที่จะใช้มือถือนี้แทนคนจริงๆ เราต้องการที่จะทำการเบลอหน้าของคนคนนี้ออกไปนะครับ เราจะทำอย่างไรดีนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะ เป็นไงบ้างครับ เจ๋งไหมครับ นั่นหมายความว่า ระบบจะช่วยทำการเบลอหน้าของทุกคนที่อยู่ในวิดีโอของเรานะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในมุมไหนก็ตามนะครับ เขาจะเบลอไว้หมดเลยนะเทคนิคนี้ดีมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะอาจารย์จะสาธิตเลยนะ โอเค คราวนี้ วิดีโอที่เราจะสาธิตลองเอาวิดีโอตัวนี้แล้วกันนะ เป็นวิดีโออีกตัวหนึ่งที่อาจารย์ทำขึ้นมาใหม่นะครับ หลักการนะครับก็คือให้เราคลิกเข้ามาที่วิดีโอที่เราต้องการทำการเบลอหน้า นะครับ จากนั้นนะให้เรามาที่ตัวเมนูที่ชื่อว่าตัดต่อวิดีโอ ซึ่งอยู่ทางด้านมุมซ้ายของเมนู คลิกเข้ามาครับ จากนั้นครับเราจะเจอเมนูหนึ่งที่ชื่อว่า Blur นะครับ จะมีเครื่องหมายบวกที่อยู่ด้านหลังนะครับ ให้เราคลิกเครื่องหมายบวกเข้าไป การเบลอหน้านั้นจะมี 2 ลักษณะด้วยกันนะครับ อันแรกก็คือเบลอใบหน้าก็คือเบลอใบหน้าของ ทุกคนหรือคนที่เราเลือกก็ได้นะครับ เราจะเบลอโดยใช้เมนูนี้นะ ส่วนอีกเมนูหนึ่งครับชื่อว่าการเบลอที่กำหนดเอง นั่นหมายความว่าเราอาจจะมีการเบลอวัตถุหรือสิ่งต่างๆ หรือป้ายโฆษณาอะไรบางอย่างที่เราต้องการเบลอ แต่แบบนี้เราต้องมาทำเองนะครับ สามารถทำได้ 2 ลักษณะด้วยกันนะครับ แต่วิธีการที่อาจารย์จะนำเสนอในวันนี้ก็คือการเบลอใบหน้าครับ ให้เราคลิกเข้าไปที่เบลอใบหน้า จากนั้นนะครับให้เรารอสักครู่หนึ่งนะครับ ตัว YouTube เนี่ยจะทำการใช้ระบบ AI ของเขาเนี่ยในการตรวจจับใบหน้าทุกใบหน้าที่ปรากฏในวิดีโอของเรานะครับ ซึ่งวิดีโอคลิปนี้ของอาจารย์มีความยาวประมาณ 21 วินาทีนะครับ ถ้าใครเป็นวิดีโอที่ค่อนข้างยาวหน่อย ก็ในช่วงเวลานี้ก็จะ ใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับ หลังจากที่ตัว AI ของตัว YouTube ทำการจับใบหน้าในวิดีโอของเราได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะปรากฏใบหน้าทั้งหมดให้เราเลือกนะครับ ถ้าเราต้องการเบลอทุกๆ คนเลยก็เลือกที่เลือกทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าเราพบว่าเราต้องการเบลอใบหน้าที่เราต้องการเราก็คลิกแบบนี้ นะครับ หรือถ้ามีคนอื่นด้วยก็คลิกให้หมดเลยนะครับ จากนั้นเมื่อเราคลิกแล้วก็มา กดปุ่มใช้ทางด้านล่าง เมื่อเราคลิกใช้เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะมีวิดีโอ preview ให้เราดูนะครับ เราลองกด play ดูนะ เรากำลังอัดวิดีโอนำเที่ยวนะครับ แล้วอยู่ๆก็มีคนคนหนึ่งนะครับ เข้ามาในเฟรมของเราแบบนี้นะครับ การขอแทนรูปภาพนี้ด้วยการที่คนเข้ามาในเฟรมของเราจริงๆนะครับ เดินไปเดินมาเราอยากให้ YouTube เนี่ย เบลอหน้าของคนคนนี้นะครับ จะทำได้อย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หลังจากที่เราได้เห็นภาพวิดีโอ preview เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เห็นได้ว่า YouTube เนี่ยทำการเบลอหน้าของคนที่เราไม่ต้องการเนี่ยได้เกือบ 100% เลยนะครับ แต่ในช่วงแรกเนี่ย จะมีหลุดอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ถ้าวิดีโอของใครเราดู preview แล้วทุกอย่างโอเคนะครับ เราก็สามารถกดปุ่มบันทึก ได้เลยนะครับนะ แต่ของวิดีโอของอาจารย์นั้นจะมีในช่วงต้นๆอยู่นิดหน่อยนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ แล้วอยู่ๆก็มีคนคนหนึ่ง ช่วงนี้นะครับ ถ้าเราพบว่า วิดีโอของเราในช่วงนี้นะครับมีการติดใบหน้าของคนอื่นมาด้วย เราต้องการที่จะเบลอนะครับนะ เราก็สามารถที่จะคลิกเพิ่มได้นะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ อาจารย์จะคลิกที่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ปิดไว้แบบนี้ นะครับ แล้วก็ปล่อยมือนะครับ เขาจะขึ้นเมนูมาให้เราเลือกนะครับว่าการเบลอเนี่ยจะใช้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า หรือว่าจะใช้วงรี มี 2 แบบให้เราเลือกนะครับ สมมุติว่าอาจารย์บอกว่าอยากใช้เป็น วงรีละกันนะครับ แล้วก็เป็นแบบติดตามวัตถุ นะครับนะ แบบนี้ แล้วเราก็ลองวิววิดีโอดูอีกทีหนึ่งนะครับ คนหนึ่งนะครับ เข้ามาในเฟรมของเราแบบนี้นะครับ อาจารย์ขอแทนรูปภาพนี้ด้วยการที่คนเข้ามาในเฟรมของเราจริงๆนะครับ เดินไปเดินมา เราอยากให้ YouTube เนี่ย เบลอหน้าของคนคนนี้นะ ตรงนี้จะเห็นได้ว่านะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำการเบลอหน้าบุคคลได้นะครับ เราก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่า ปรับเปลี่ยนในเรื่องของวงรีต่างๆ ได้ตามที่เราชอบเลยนะครับนะ ว่ามันสามารถที่จะปิดบังใบหน้าได้ทั้งหมดไหมนะครับ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถกดบันทึกได้เลย แต่ในกรณีนี้ครับ จะมีการแจ้งเตือนจาก YouTube ว่ามีจุด point นะครับของส่วนที่เบลอนะครับอยู่นอกขอบเขตการเบลอนะครับ ตรงนี้ครับก็เล่นใหม่ๆก็งงเหมือนกันนะ เอ๊ะเราก็เบลอหมดแล้วนะครับ สมมติว่าเราเบลอหมดแล้ว แต่ทำไม YouTube ไม่ยอมให้เราทำการบันทึกเลยนะครับ มันมีอย่างนี้ครับว่าจะเห็นได้ครับว่าที่ด้านขวาเนี่ยนะครับ มันจะมีวิดีโอส่วนหนึ่งที่ทำการเบลอนะ แต่มันไม่สุดของวิดีโอนะครับของ YouTube นะครับ ดังนั้นเนี่ยให้เราคลิกที่ แถบที่เราเบลอนะครับนะ แล้วก็มาที่ส่วนท้ายของวิดีโอตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นหัวลูกศร2ทางแบบนี้ คลิกเมาส์ค้างไว้ลากให้สุดวิดีโอเลย นะครับ พอเราลากสุดวิดีโอปุ๊บเนี่ยนะครับ วิดีโอก็จะขึ้นให้เราสามารถบันทึกได้ นะครับ เราก็กดบันทึกได้เลยครับ เมื่อเราจะบันทึกนะครับ ตัว YouTube จะบอกเราว่าการแก้ไขวิดีโอนี้อาจจะใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ แต่จริงๆเนี่ยอาจจะเร็วกว่านี้นะ วิดีโอของอาจารย์ตรงนี้นะครับ 21 วิเนี่ยใช้เวลา เท่าที่เฝ้าดูนะครับ ก็ประมาณ 5 นาทีนะครับนะ แต่เราไม่ต้องซีเรียสครับ ก็คือปล่อยให้ YouTube วิดีโอเนี่ยทำการปรับแต่งวิดีโอของเราเองนะครับนะ ก็ปล่อยไปเลยนะครับนะ หลังจากที่เราบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ ผู้ชมที่เขารับชมเราเนี่ย เมื่อวิดีโอนี้ process เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะเห็นวิดีโอจากลิงก์เดิมลิงก์ปัจจุบันของเราได้เลยนะครับนะ ดีมากๆเลยนะครับ โอเค แล้วก็เขาก็จะมีคำแนะนำอื่นๆดูนะครับ ใครอยากรู้ว่าทำอะไรบ้างก็ลองไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ เราก็กดปุ่มบันทึกได้เลย นะครับ ก็เพียงเท่านี้ครับ ก็เป็นการ เสร็จสิ้นกระบวนการของการเบลอวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ปล่อยให้ YouTube เนี่ยจัดการกับวิดีโอของเราได้เลยนะเรียบร้อยครับผม อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เราสามารถที่จะออกมา back กลับมา แล้วก็เขาก็จะแจ้งเราว่าตอนนี้กำลังประมวลผลอยู่นะครับนะ ก็ปล่อยไปครับจนกว่าเมื่อการประมวลผลเรียบร้อยแล้ว วิดีโอนั้นก็จะเป็นปัจจุบันและมีการเบลอหน้าด้วย เหมือนกับวิดีโอที่อาจารย์สาธิตนะครับ หลังจากเราทำการเบลอหน้าแล้วก็จะได้ผลลัพธ์ประมาณนั้นเลยนะครับ โอเคครับ หวังว่าวิดีโอคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะครับ ที่กำลังมองหาเทคนิคดีๆ ที่ช่วยในเรื่องของการเบลอหน้าของคนอื่นๆ ที่ติดมาในวิดีโอของเรา เพื่อให้รักษาสิทธิ์ความเป็น ส่วนตัวนะครับ ตามพรบ PDPA ที่ประเทศไทยเพิ่งประกาศเมื่อเร็วๆนี้นะครับ โอเคครับ ก็วิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้วิดีโอหน้ามาพบกันใหม่ในวิดีโอความรู้ถัดไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ